สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตยาโตจีน ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินชัยนาท สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตหนึ่ง เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทรัพยากรดินเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด โดยเฉพาะมนุษย์ และเราได้ใช้ใช้ทรัพยากรดินเป็นระยะเวลายาวนาน เพื่อใช้ประโยชน์ที่ดินในการเพาะปลูกพืช ขาดการระวังรักษาดูแล ตลอดจนปล่อยให้ผิวหน้าดินอยู่ในสภาพว่างเปล่า ปราศจากพืชพันธุ์หรือวัสดุปกคลุมดิน เมื่อถึงฤดูฝน ฝนตกลงมากระทบผิวดิน จะรวมตัวกันกลายเป็นน้ำไหลบ่า ไหลผ่านท่วมผืนดินพื้นที่เพาะปลูก ความรุนแรงของน้ำไหลบ่า จะกัดเซาะผิวหน้าดิน พัดพาเอาตะกอนดิน รวมทั้งธาตุอาหารพืชในดินไปด้วย ทำให้เกิดการสูญเสียธาตุอาหาร พืชไม่ได้รับประโยชน์จากธาตุอาหารในส่วนนี้ และกระแสน้ำจะกัดเซาะผิวหน้าดินออก จนกลายเป็นแบบริ้ว และนานวันเข้าจะกัดเซาะจนเป็นร่องลึก จนไม่สามารถใช้ประโยชน์เพื่อการเพาะปลูกพืชได้ สถานีพัฒนาที่ดินชัยนาทได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้มีแผนการอนุรักษ์ทรัพยากรดิน โดยการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝก เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยมีการดำเนินงานดังนี้
สถานีพัฒนาที่ดินชัยนาทมีการดำเนินงานด้านหญ้าแฝกดังนี้ จัดทำแปลงรวบรวมขยายพันธุ์หญ้าแฝก ยี่สิบแปด สายพันธุ์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกร นักเรียน นักศึกษาที่สนใจ จัดทำแปลงขยายพันธุ์หญ้าแฝก เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรในพื้นที่ขอรับนำไปปลูกในพื้นที่ของตนเองได้ตามความต้องการ และได้จัดทำแปลงสาธิตการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝก เพื่อเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ดินและน้ำ เช่น การปลูกหญ้าแฝกตามแนวระดับขวางความลาดเทของพื้นที่ แถบคันหญ้าแฝกช่วยกักเก็บตะกอนดิน ช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน และนอกจากนั้นยังมีการติดตามผลการดำเนินงาน และรายงานผลการปลูกหญ้าแฝกในระบบ วี จี ที การรณรงค์และส่งเสริมการใช้หญ้าแฝก สถานีพัฒนาที่ดินชัยนาทมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้คำแนะนำประโยชน์ของหญ้าแฝก การปลูกหญ้าแฝก และการดูแลรักษาให้กับนักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป เช่น นักเรียนโรงเรียนวัดศรีสโมสรวิทยา กลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน และกรมราชทัณฑ์ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกในวาระสำคัญกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายอย่างสม่ำเสมอ ด้วยใจบริการด้านปฐพีอนุรักษ์ดินดีด้วยหญ้าแฝก จึงได้ประชาสัมพันธ์ประโยชน์ของหญ้าแฝกและการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารด้านการให้บริการหญ้าแฝกผ่านทางช่องทางต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่สนใจผ่านเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ของสถานีพัฒนาที่ดินชัยนาทและไลน์กลุ่มหมอดินผ่านการอบรมหมอดินอาสาประชาสัมพันธ์ผ่านศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และที่สำคัญผ่านการเรียนรู้จากการศึกษาดูงานและสัมผัสจากแปลงที่มีผลสำเร็จจริงการขยายผลการดำเนินงานสู่สังคมภายนอกอย่างเป็นรูปธรรมจากการส่งเสริมสนับสนุนการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกส่งผลให้เกิดผลสำเร็จเป็นแปลงสาธิตและศึกษาดูงานทั้งเกษตรกรในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงอาทิเช่นจุดเรียนรู้หญ้าแฝกโอบน้ำอุ้มดินณศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินโดยนายขวัญชัยแตงทองหมอดินอาสาประจำจังหวัดชัยนาทในพื้นที่ เก้าไร่สองงานจุดเรียนรู้การอนุรักษ์ดินและน้ำณศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ดินโดยนายสายยันโฉมเชิดหมอดินอาสาประจำตำบลบ้านเชี่ยนอำเภอหันคาพื้นที่ สี่ไร่สองงาน จุดเรียนรู้เรือนจำต้นแบบโคกหนองนาโมเดลณเรือนจำชั่วคราวเขาพองอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท พื้นที่ สิบไร่สองงาน จุดเรียนรู้อนุรักษ์ดินและน้ำณศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินบ้านดอนใหญ่โดยนางพรทิพย์นินฉ่ำหมอดินอาสาประจำตำบลหนองมะโมงอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท จุดเรียนรู้โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของนางสมพิษสุขปัญญาตำบลดอนกำอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทในพื้นที่สี่ไร่ และนางสมปองชื่นใจตำบลโพงามอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทในพื้นที่สามไร่ จุดเรียนรู้แปลงส่งเสริมหญ้าแฝกนางแสงการภักดีตำบลสุขเดือนห้าอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท การใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกนอกจากระบบรากที่ดีช่วยยึดเกาะหน้าดินลดการสูญเสียธาตุอาหารส่วนต่างๆเช่นใบหญ้าแฝกยังนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักและใช้เป็นวัสดุคลุมดินลดการสูญเสียความชื้นและปกป้องวัชพืช ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ สถานีพัฒนาที่ดินชัยนาทได้ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงภาคประชาชนในการส่งเสริมและสนับสนุนการอนุรักษ์ดินและน้ำด้วยหญ้าแฝกอย่างต่อเนื่อง